สาม อันดับ อี ที เอฟ หุ้นอเมริกาที่คนทุ่มเงินลงทุนมากที่สุดในโลก หนึ่ง เอส พี วาย ชื่อเต็ม เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี ที เอฟ เป็นกองทุนยอดฮิตมีประวัติมายาวนานอ้างอิงกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งเป็นดัชนีที่ประกอบไปด้วยหุ้นของบริษัทขนาดใหญ่ทั้งหมด ห้าร้อย แห่งในสหรัฐ และเป็นดัชนีหลักที่คนนิยมในการดูภาพรวมของตลาดหุ้นอเมริกา กองที่ สอง ไอ วี บี ชื่อเต็ม iShares Core เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี ที เอฟ เป็นอีกกองที่อ้างอิงกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ยอดฮิตเช่นกัน กองทุนนี้บริหารโดย BlackRock มีสภาพคล่องและ volume trade สูงเช่นเดียวกับกองทุน เอส พี วาย ค่ะ สาม วี ที ไอ ชื่อเต็ม Vanguard Total Stock Market Index อี ที เอฟ กองทุนนี้เป็นกองทุนที่มีขนาดใหญ่สุดเป็นอันดับ สาม ในตลาดอเมริกา กองทุนนี้อ้างอิงกับดัชนี ซี อาร์ เอส พี ยู เอส Total Market Index ซึ่งครอบคลุมหุ้นอเมริกาทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ ทำให้ภาพรวมของดัชนีมีหุ้นสูงถึง สามพันเก้าร้อย ตัวค่ะ ไม่ว่าคุณอยากลงทุน อี ที เอฟ หุ้นอเมริกาตัวไหนก็ลงทุนได้ผ่านแอปพลิเคชัน InnovestX พิเศษตอนนี้เงินดอลลาร์ในบัญชีรอลงทุนเราให้ดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ